สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมครับกับช่องแจกซอคเกอร์ครับวันนี้ครับก็มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันมากมายเช่นเดิมครับโดยเฉพาะทีมชาตินั่นเองนะครับแต่วันนี้ครับเราจะเอาฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับผมโซนเอเชียนะครับผมแล้วก็อเมริกาใต้นะครับมาพูดคุยกันนะครับแต่ก่อนจะไปฟังนะครับผมบทวิเคราะห์นะครับผมใครสำหรับนะครับที่ต้องการนะครับผมพูดคุยข่าวสารฟุตบอลเพิ่มเติมหรือข้อมูลเชิงลึกนะครับผมในการวิเคราะห์บอลนะครับสมัครมาได้เลยครับที่แอดไลน์บ้านเขียวที่อยู่ตามหน้าจอนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับและใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับแอดไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเธอแจกซอคเกอร์นะครับ
และที่สำคัญครับเรายังมีกิจกรรมดีๆประจำเดือนมีนาคมนะครับไปฟังของรางวัลและก็กติกากันก่อนดีครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่สามนะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ครับก็คือกิจกรรมประจำเดือนมีนาคมนะครับเราลองไปดูนะครับผมฟุตบอลนะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมที่เราเลือกมาสามคู่เน้นๆเหมือนเดิมครับคู่แรกครับโบลิเวียครับเปิดบ้านเจอกับอุรุกวัยครับคู่ที่สองครับจีนเจอกับออสเตรเลียครับและคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ไฮไลท์ของงานครับทีมชาติญี่ปุ่นครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเดอะแจกซอคเกอร์นะครับผมและทีมงานหลังบ้านของทุกคนนะครับผมเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของโบลิเวียครับเจอกับอุรุกวัยนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีสามตรงของบ้านเรา
นะครับโดยอันดับตารางคะแนนล่าสุดครับเจ้าบ้านโบลิเวียครับแข่งไปสิบสามนัดครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้แปดยิงได้สิบสี่เสียสามสิบหกมีสิบสามคะแนนอยู่อันดับที่เจ็ดครับส่วนอุรุกวัยครับแข่งมาสิบสามนัดเท่ากันครับชนะห้าเสมอห้าแพ้สามมียี่สิบคะแนนยิงได้สิบเจ็ดเสียสิบมียี่สิบคะแนนนะฮะอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับคู่นี้ครับ Head to Head เคยเจอกันมาทั้งหมดแปดครั้งโบลิเวียชนะไปได้สองครั้งและหกครั้งที่เหลือเป็นอุรุกวัยครับที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับเป็นอุรุกวัยครับเปิดบ้านถล่มโบลิเวียไปห้าประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับผมปีที่ผ่านมานี้เองนะครับแล้วเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มจากโบลิเวียก่อนเลยครับโบลิเวียกุนซืออย่างออสการ์วากัสนะครับผมก็ต้องหวังพึ่งครับนักเตะตัวเก่งอย่างทางด้านของโรบาโตฟานันเดสครับแล้วก็มิเกลอันเฮอร์เทเซโรสนะครับผมส่วนกองกลางครับก็ต้องใช้ playmaker นะครับผมอย่างกาเบรียลวิลลามินนะครับผมแล้วก็ร็อบสันมาเทอุสนะครับผมส่วนกองหลังครับที่ไว้ใจได้ก็น่าจะเป็นทางด้านของโฮเซ่มานูเอลซาลิโดนะครับผมส่วนผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับก็ยังเป็นทางด้านของรุยบาเนกัสเหมือนเดิมนะครับส่วนความพร้อมของทางอุรุกวัยครับใช้ดาวดังอย่างดาร์วินนูเนสครับแล้วก็ทางด้านของเรดี้ครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของโรดริเกสนะครับผมยังมีทางด้านของไบอันโรดริเกสนะครับผมอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของเฟเดโกวานเวอร์เดนะครับผมยังมีทางด้านของนิโคลัสนะครับผมเดราคุสนะครับผมก็จะลงไปสิบเอ็ดตัวจริงอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับคู่นี้ฮะเราลองไปเช็คฟอร์มนะฮะห้านัดหลังสุดกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากเจ้าบ้านโบลิเวียครับเพิ่งจะแพ้เปรูมา สามหนึ่ง เสมอปารากวัยมา สองสอง แพ้ทางด้านของเอกวาดอร์มา สี่ศูนย์ แพ้อาร์เจนตินามา หกศูนย์ แล้วก็ชนะโคลอมเบีย หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับส่วนทางด้านของอุรุกวัยครับห้านัดหลังสุดครับเพิ่งจะแพ้อาร์เจนตินามา ศูนย์หนึ่ง เสมอบราซิลมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของโคลอมเบียมา สามสอง แล้วก็เสมอทางด้านของเอกวาดอร์มา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ทางด้านของเปรูมา หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับห้านัดหลังสุดครับฟอร์มพอๆกันครับชนะหนึ่งแพ้สองแล้วก็เสมอสองนะครับคู่นี้ครับถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นแล้วอาจจะดูสูสีคู่คี่นะครับแต่ว่าอุรุกวัยครับผู้เล่นนะครับผมค่อนข้างจะดีกว่าแต่ว่าการเล่นในบ้านของโบลิเวียครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าสนามหญ้าของโบลิเวียเนี่ยผมบอกเลยว่าใครมาเนี่ยก็ร้องหมดทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนบราซิลเนี่ยเจอกันหมดครับเจอโบลิเวียนี่นะครับเพราะว่าเหมือนถ้าจะไม่ผิดนะฮะสนามเนี่ยอยู่เหมือนแรงกดอากาศของเขาค่อนข้างเยอะนะครับและนี่ผมเลยคิดว่าครับจะเสมอกันไปนะครับผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่สองกันดีกว่าครับเป็นโซนเอเชียบ้างครับคัดเลือกโซนเอเชียฟุตบอลโลกนะครับจีนครับจะเปิดบ้านเจอกับออสเตรเลียครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงของบ้านเรานะครับอันดับคะแนนล่าสุดครับจีนครับแข่งว่าเจ็ดนัดชนะสองแพ้ห้ายิงได้หกเสียสิบเจ็ดมีหกคะแนนอยู่อันดับที่หกครับส่วนออสเตรเลียครับแข่งว่าเจ็ดฮะชนะสองเสมอสี่แพ้หนึ่งยิงได้สิบเอ็ดเสียหกมีสิบคะแนนนะครับอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนนะครับส่วน Head to Head นะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาทั้งหมดห้าครั้งเป็นจีนชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งและสามครั้งเป็นออสเตรเลียที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับผมทั้งสามครั้งนะครับและล่าสุดครับก็เป็นออสเตรเลียครับที่เปิดบ้านเอาชนะจีนไปได้สามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบตุลาคมปีที่ผ่านมานี้เองนะครับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมครับจีนครับห้านัดหลังสุดครับเพิ่งจะ
แพ้ทางด้านของซาอุดิอาระเบียมา หนึ่งศูนย์ ครับแพ้ญี่ปุ่นมา สามหนึ่ง ครับชนะบาเรนมา ศูนย์หนึ่ง ชนะอินโดนีเซีย สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ทางด้านของออสเตรเลียมา สามหนึ่ง ห้านัดหลังสุดครับชนะสองแพ้สามครับส่วนทางด้านของออสเตรเลียครับห้านัดหลังสุดครับชนะอินโดนีเซียมา ห้าหนึ่ง เสมอบาเรน สองสอง เสมอซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ศูนย์ เสมอญี่ปุ่น หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะจีน สามหนึ่ง ห้านัดหลังสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเสมอสามนั่นเองนะครับส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มจากทางด้านของจีนก่อนเลยนะฮะกุนซือชาวโครเอเชียอย่างวานโควิชนะครับก็จะใช้ทางด้านของจางยู่หนิงครับยืนเป็นกองหน้าครับแล้วก็ทางด้านของยีเว่ยนะครับยังมีทางด้านกองกลางนะครับที่โอนสัญชาติมาอย่างเซจินโฮนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเหวินหนิงนะครับส่วนกองหลังครับก็ยังยืนพื้นนะครับผมใช้ทางด้านของเจียนเซินลงนะครับจับคู่กับเฮตาโฮนะครับส่วนผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับก็ยังเป็นทางด้านของจันวินลิงนะครับผมไปกันต่อนะฮะเราไปดูความพร้อมของออสเตรเลียก่อนเลยดีกว่าครับออสเตรเลียนะครับผมก็มีผู้เล่นนะครับผมที่น่าสนใจอย่างเกริกกรูวินนะครับผมมาโคทิริโอครับมาตินบอยครับส่วนกองกลางครับดาวเด่นก็เป็นทางด้านของไอเดนโอนิลนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของแจ็คสันเออร์ไวน์ครับผมนี่ก็เป็นกัปตันทีมจอมเก่าอีกคนนึงนะครับผมส่วนกองหลังก็เป็นทางด้านของคาเมรอนเบอร์เกรสนะครับผมคู่นี้ฮะผมชอบทางด้านของออสเตรเลียมากกว่าครับเพราะว่าฟอร์มในการคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยค่อนข้างดีแพ้ยากเหนียวแน่นนะครับไม่เหมือนออสเตรเลียสมัยก่อนที่เสียประตูง่ายๆนะครับแต่ว่าออสเตรเลียชุดนี้อาจจะมีเกมรุกที่ไม่ดุดันแต่ว่าเกมรับนั้นเป็นทีเด็ดของเขาจริงๆครับนัดนี้ครับผมคิดว่าออสเตรเลียครับจะบุกมาเอาชนะจีนไปได้นะครับผมศูนย์ประตูหนึ่งครับแล้วก็จะผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกไปอีกก้าวหนึ่งนะครับเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างญี่ปุ่นเจอกับซาอุดิอาระเบียครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดนะครับญี่ปุ่นครับแข่งมาเจ็ดนัดชนะหกเสมอหนึ่งยิงได้ยี่สิบสี่เสียสองมีสิบเก้าคะแนนอยู่อันดับที่หนึ่งเข้ารอบฟุตบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทีมแรกเลยครับส่วนซาอุดิอาระเบียครับแข่งมาเจ็ดนัดเท่ากันครับชนะสองเสมอสามแพ้สองยิงได้สี่เสียหกมีเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนนะครับคู่นี้ครับเคยเจอมาทั้งหมดเก้าครั้งญี่ปุ่นชนะไปถึงเจ็ดครั้งแล้วก็อีกสองครั้งเป็นซาอุดิอาระเบียครับที่กำชัยชนะไปได้ครับนัดล่าสุดครับก็เป็นญี่ปุ่นครับที่บุกไปนะครับผมยัดเยียดความปราชัยครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผมถึงถิ่นซาอุดิอาระเบียครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นครับทั้งสองทีมครับเริ่มจากญี่ปุ่นกันเลยห้านัดหลังสุดครับเพิ่งจะชนะทางด้านของบาเรนมา สองศูนย์ ทำให้ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของชนะจีนครับ หนึ่งสาม แล้วก็ชนะอินโดนีเซียมา ศูนย์สี่ เสมอออสเตรเลีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะซาอุดิอาระเบีย ศูนย์สอง ห้านัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนซาอุดิอาระเบียครับห้านัดหลังสุดครับชนะจีน หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ทางด้านของโอมานมา สองหนึ่ง ชนะทางด้านของอิรักมา หนึ่งสาม แล้วก็ชนะทางด้านของเยเมนมา สองสาม แพ้ทางด้านของบาเรนมา สองสาม ห้านัดหลังสุดครับชนะสามแพ้สองนั่นเองนะครับความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทีมชาติญี่ปุ่นก่อนเลยครับเจ้าบ้านนะฮะมีผู้เล่นดาวดังนะครับผมมากมายครับแต่ผมคิดว่าครับนัดนี้ครับอาจจะมีการหมุนเวียนนักเตะแล้วก็ลองระบบกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟูรุฮาชิครับอาจจะได้ลงนะครับผมนี่ก็เป็นซูน่าเซลติกนะครับผมแล้วก็ทางด้านของอุเอดะนี่ก็อาจจะลงเป็นตัวจริงหน้าคู่นะครับผมมิโตมะเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ลงนัดนี้ฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านของโดอังฮะแล้วก็โมริตะนะครับผมที่ลงทำการแข่งขันแทนตัวจริงนะครับเราไปต่อกันที่ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างซาอุดิอาระเบียครับก็มีนักเตะนะครับผม
ดังๆมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบาริกันครับผมแล้วก็ทางด้านของอันซาฮาฟี่นะครับผมส่วนกองกลางนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของมูซับอันจูไวครับผมนี่ก็เป็นกองกลางพันดุนะครับผมที่หาเรื่องทั้งเมสซี่หาเรื่องทั้งคริสเตียโนโรนัลโดเนาะตัวนี้นะเราเคยเห็นกันในภาพไฮไลท์ต่างๆเนาะยังมีด้านของอันกัมดีนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอันอาคิดีนะครับผมยืนเป็นมือหนึ่งเช่นเดิมครับนัดนี้ครับผมคิดว่าครับญี่ปุ่นน่าจะผ่อนเกมแน่นอนแล้วแต่ผมคิดว่าฮะซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นชนะครับแต่ก็ไม่แพ้คู่นี้ผมฟันธงว่าจะเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ครับเพราะซาอุดิอาระเบียต้องการแต้มไปบอลโลกมากกว่าครับโดยขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างมากครับซาอุดิไม่แพ้ครับผมคิดว่านัดนี้ครับจะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ครับก็คือทัศนะส่วนตัวนะครับผมของทางทีมงานเดอะแจกซ็อกเกอร์ครับที่เอาข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับผมมายันนะครับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนได้เราไม่ว่ากันนะครับลองมาสรุปผลอีกสักรอบนึงครับที่เราให้ไปครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโบลิเวียครับจะเปิดบ้านเสมอกับอุรุกวัยไป หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็จีนครับจะเปิดบ้านครับแพ้ให้กับออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายครับจะเป็นทางด้านของญี่ปุ่นครับที่จะเสมอกับซาอุดิอาระเบียไปแบบสุดมันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ครับคือฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมยังไงแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนได้สโลแกนเราเดิมครับเราของจริงตัวจริงเสียงจริงนะครับผม เดอะแจกซ็อกเกอร์เท่านั้นนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะ add ไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซ็อกเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซ็อกเกอร์นะครับ
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
ญี่ปุ่นเจอกับซาอุดิอาระเบียครับ
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ